โหเฮ้ยแบรนด์ Soundpeats เหรอเฮ้ยเอาจริงแม่ง ไม่รู้จักมาก่อนเลยนะแบรนด์ Soundpeats อะ เพิ่งเพิ่งมารู้จักตอนมาทำงานนี่แหละครั้งแรกเลยของ Soundpeats เนี่ยพี่ว่าถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะเป็น Two Dot เป็น in-ear ตัวแบบเล็กๆเลยตอนนั้นที่ลองคือไม่ได้รู้สึกอะไรเลยรู้สึกแค่ มันก็คุ้มค่าราคาแบบเฉยๆไม่ได้รู้สึกว้าวหรือรู้สึกแย่
แบรนด์ Soundpeats นะครับผมต้องยอมรับว่าผมไม่เคยได้ยินชื่อของหูฟัง True Wireless แบรนด์ Soundpeats เลยนะครับผมจนกระทั่งได้มาทำงานที่นี่นะครับผมได้มานั่งเล่นหูฟังแล้วก็นั่งเขียนคอนเทนต์ที่ สี่สองห้า นะครับผมก็เลยได้ทำความรู้จักกับ Soundpeats ตัวแรกนะครับผมตัวแรกไอหูฟัง Soundpeats ตัวแรกที่ผมได้เล่นก็คือไอตัว Soundpeats ทู Capsule หนึ่ง แบรนด์ Soundpeats ก็เป็นหูฟังที่แบบว่าให้คุณภาพเสียงที่แบบดีมากๆอ่ะดีดีดีจนจนจนไม่คิดว่าจะขายราคาแบบระดับ budget ขนาดเนี้ย
สมัยที่ผมเข้ามาทำงานใน สี่สองห้า ใหม่ๆนะครับ มันจะมีหูฟังอยู่แบรนด์หนึ่งชื่อว่า คิว ซี วาย นะครับผม ทีเนี้ยมันจะมีอีกแบรนด์หนึ่งที่มันมาแบบเหมือนเป็นโลกคู่ขนานชื่อ Soundpeats นี่แหละ หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย ต่างแค่ว่าเสียงที่ เวลาพวกฟังก์ชันนะ pairing connect อะไรอย่างเงี้ย สำเนียงคนละสำเนียง Soundpeats จะออกสำเนียงยุโรปหน่อย ส่วนฝั่ง คิว ซี วาย ออกสำเนียงจีนๆหน่อย นานๆเข้าเนี่ยก็ค่อยๆฉีกออกครับผม Soundpeats จะไม่เหมือน คิว ซี วาย แล้ว เหมือนเขาเปลี่ยนโรงงานปั๊มหรือเขา อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็ผลิตเองได้แล้วนะครับ ก็เลยออกมาเป็นพวกตามที่เราเห็นตอนนี้ Soundpeats ลองฟังครั้งแรกตอนยุคนู้นเลยน่าจะ ห้าหก ปีที่แล้วก็เฉยๆครับ ไม่รู้สึกอะไร ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ โหว้าวโหดีหรืออะไรพวกนี้ ถ้าตอนนี้ณเวลานี้ผมตกใจนะ ห้าหก ปีผ่านไปนี่โอ้โหพัฒนามาได้ขนาดนี้นะครับ ในราคาที่เรียกว่าแบบ จับต้องง่ายมากทุกๆตัวนะ อืม แบบมีตั้งแต่แบบไม่ถึงพัน พันกลางๆ ไล่ไปถึงอ่ะตัวท็อปสุดมันก็ประมาณ สองพัน ไม่ถึง สองพันห้าร้อย อืม ผมว่าคุ้ม ในแบรนด์นี้
Soundpeats trueair สอง ก็อย่างที่บอกเห็นกันในเพจทุกวันนี้ดีๆนะครับก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวที่มันเป็น gen ต่อมาที่ที่พี่รู้สึกว่า Soundpeats อ่ะมันทำแบบมันยกระดับคลาสตัวเองขึ้นอ่ะรูปทรงอ่ะมันถูกจริตพี่ตรงที่ดีไซน์มันเป็น earbud พี่ชอบใส่หูฟังทรง earbud อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เออ Soundpeats trueair สอง ตอบโจทย์ รูปทรงเป็น earbud ใส่สบายแบตเตอรี่จริงๆแล้ว การใช้งานต่อเนื่องสูงสุดเนี่ยเขาให้ถึง ห้า ชั่วโมง แล้ว Soundpeats trueair สอง นะครับ จุดเด่นที่สุดเลย เท่าที่ผมลองเล่นมาเนี่ยคือการคุยโทรศัพท์ สเปคไมโครโฟนของเขามันเป็นไมค์ไมค์คู่ก็คือข้างละสองตัว แล้วก็มีระบบตัดเสียงบรรยากาศรอบข้างอะไรเงี้ย ผมผมไม่ได้ถือว่าแบบมันตัดได้ดีได้เงียบเหมือนแบบหูฟังแบรนด์ดังๆที่แบบแพงอะไรขนาดนั้นน่ะ แต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยคือคุยรู้เรื่อง อืมทั้ง indoor และ outdoor นะครับ
เรื่องเสียง Soundpeats ของ Trueair สอง เป็นยังไงบ้างนะครับผมก็เบสของเขาเบสของเขาตอนนะครับผมช่วง upper bass หรือช่วงหัวหัวโน้ตเบสชัดมากๆ คือแบบออกเหมือนออกไม่เหมือนหูฟังทรง earbud เลยนะครับผมซึ่งมันจะออกแนวแนวเดียวกับหูฟังทรง in-ear มัน feel แบบประมาณนั้นเลย ในขณะที่ sub bass ของเขาอ่ะจะไม่ได้พุ่งหน้ามาก แต่มันจะลองอยู่ข้างหลังอ่ะจับต้องได้ แล้วก็เสียงกลางเสียงแหลมของเขาอ่ะดีมากๆนะครับผมช่วงเสียงร้องเสียงกีตาร์เนี่ยรายละเอียดออกชัดนะครับผมเอ่อเนื้อเสียงเนี่ยค่อนข้างมีความเนียนในระดับกลางๆอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบว่าเนียนลื่นจนหวานขนาดนั้น แต่ว่ามันอยู่ในระดับที่แบบคือใครฟังก็ต้องบอกว่าเสียงดีอะสำหรับเสียงแหลมนะครับผมของ soundpeats trueair สองเนี่ยมันจะออกคมใสนะครับผมก็คือพวกเสียงฉาบแฉของกองชุดเนี่ย ฟังแล้วรู้สึกฟรุ้งฟริ้งนะครับผมดูดูมีความมีน้ำมีนวลมีชุ่มฉ่ำแล้วก็ ฟังเนื้อเสียงช่วงหัวเสียงของฉาบแฉมันไม่ค่อยทิ่มหู แล้วก็เสียงแหลมของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลากออกไปได้ไกลนะครับผมหางสวย แล้วก็เนื้อเนื้อเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างเสียงฉาบแฉของเขาจะดูเป็นธรรมชาติไม่ได้แบบจัดมากนะครับผม
ตัวนี้เราเคยเขียนอยู่ในหน้า Facebook อยู่แล้ว เฮ้ย เป็น earbud ที่เบสดีมาก เรากล้าพูดเลยว่าเสียงเบสของ soundpeats trueair สอง เนี่ยดีกว่า AirPods ซะด้วยซ้ำ ถ้าเกิดใครบอกว่าอยากใส่สบายและเสียงเบสดีๆ ผมเชียร์ soundpeats trueair สอง นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่แบบมองหา earbud แล้วเสียงไมค์คุยโทรศัพท์อะ ดี Trueair สอง ก็ตอบโจทย์อยู่ในราคาที่แบบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าสิบ ผมให้ตัวนี้เลยนะครับ
อ่ะครับ แล้วก็ต่อไป Soundpeats soundpeats Sonic อันนี้จุดเด่นเท่าเท่าที่พี่ลองแบบประสบการณ์ใช้งานจริงๆอ่ะจำได้ว่าเบสแม่งโคตรหนักเลยตัวเนี้ย แบบพวกเสียงกระเดื่อง ใครที่ชอบเสียงกระเดื่องเสียงเบสอ่ะลึกๆฟังแน่นๆอ่ะตัวเนี้ยโคตรตอบโจทย์เลยอ่าแล้วก็ประสบการณ์ใช้งานเรื่องการสวมใส่มันรูปทรงอ่ะมันเป็นแบบหูฟัง in-ear การสวมใส่ถือถือว่าทำได้สบาย เพราะว่ารูปทรงมันเป็นแบบเหมือนมีรองรับกับกับสรีระหูอ่ะแบตเตอรี่โคตรอึดเลย สเปคการใช้งานจริงๆเนี่ยเขาบอกว่า สิบห้า ชั่วโมง แต่ว่าไม่เคยใช้ถึง สิบห้า ชั่วโมงสักทีก่อนเคยใช้ให้มันแบตหมดไหมหูฟังอ่ะ เออ อ้าวชิบหาย ไอ้เหี้ย อย่าตัดไอ้เหี้ยกูนะไอ้ <laughs> หูฟังตัวนี้มี game mode นะครับในราคาแบบพันต้นๆ พี่ถือว่าถ้าเกิดใครเป็นสายแบบ เล่นเกมดูหนังฟังเพลงอ่ะถือว่าตัวนี้โคตรตอบโจทย์เลย
ตัวเนี้ยถ้าใครชอบแบบเป็นชาวเบส bass head นะครับผมชอบเบสตูมตามลุกเล้านะครับผมก็คือไอ้โทนเสียงตัวเนี้ยมันจะโฟกัสที่เสียงย่านเบสเป็นหลักนะครับผม mid bass ของของเขาอ่ะ จะมีมวลที่แบบเอ่อเข้มข้นสูงมากๆนะครับผมก็คือแบบลูกของเขาอ่ะเวลาที่แบบเสียงกระเดื่องกลองกระแทกออกมาแล้วก็มีหัวโน้ตเสียงเบสที่แบบดีดพร้อมๆกับเสียงกระเดื่องกลองอ่ะคือมันออกมาแบบรู้สึกแบบโอ้โหเป็นกลมลูกกลมๆใหญ่ๆเลยนะครับผมแล้วก็เสียง sub bass ของเขาอ่ะช่วง หกสิบ เฮิร์ตซ์อ่ะออกหนามากๆแล้วก็ลงได้ลึกมากๆนะครับผมแต่ว่ามันยังมันยังพยายามที่จะขุดเอารายละเอียดของเสียงย่านกลางกับเสียงย่านแหลมออกมามันยังฟังชัดอยู่มันยังได้ความกุ้งกิ้งอยู่เสียงเสียงเสียง snare กับเสียงกีตาร์อาจจะไม่ได้ฟังดูอวบอิ่มเท่ากับ ที สอง มากแต่ว่าก็ยังมีรายละเอียดที่แบบเราฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันพอดีมันไม่รู้สึกขาดอะไรถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าให้เทียบกับหูฟังแบบพวกตัวแพงๆอ่ะ ผมว่ามันให้เสียงแบบแนวแนวพวก เจ บี แอล หรือว่าพวก Jabra อะไรประมาณนั้นนะโทนเสียงเบสมันจะเป็นประมาณนั้น
ตอนนั้นที่มันออกใหม่แล้วผมได้ลองฟังครั้งแรกเนี่ยคือแบบเฮ้ย Soundpeats เปลี่ยนแนวหรอว่าแบบเบสมันโอ้โห เยอะเยอะมากแล้วแบบฟังแบบโคตรสนุกเลย นะครับแล้วพอเราได้ลองแบบฟังจริงจังเนี่ยฟังนานๆเข้าไปแล้วก็เฮ้ยจริงๆมันเบสเยอะไม่พอนะคือย่านเสียงอื่นอ่ะมันไม่ได้แบบโดนกระทบขนาดนั้นอ่ะ อืมยังยังฟังได้หลากหลายแนวเพลงอยู่แล้วก็คงความสนุกของเสียงเพลงไว้ได้ นะครับผมอ่าแต่ว่าตัวนี้ก็ต้องเข้าใจหน่อยว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบมีก้านมีอะไรนะครับผมเรื่องไมค์อาจจะสู้ Trueair สอง ไม่ได้ นะครับแต่เรื่องเสียงเนี่ยผมบอกเลยตัวนี้คือแบบฟังโคตรสนุกเลยในแบบ ในย่านราคาที่แบบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ อ่ะ
สำหรับตัวต่อไปนะครับก็เป็น Soundpeats Q อย่างแรกเลยผมว่ารูปทรงเขาเป็นทรงมีก้านแบบที่มันทันสมัย มากขึ้นน่ะ เออมันดูเป็นทรงมีก้านที่สั้น เจนเนี้ยแบบทำให้สั้นลง แล้วก็มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ กล่องชาร์จก็ เล็กกระทัดรัดเหมือนเดิม การพกพาสะดวกสบายน้ำหนักเบานะครับ สามารถเก็บใส่กระเป๋าคาดอกกระเป๋ากางเกงอะไรอย่างเงี้ยได้สบายๆเลย ถ้าเป็นจุดที่เด่นที่สุดของเขาเลยนะ อันนี้มันเป็นระดับหูฟังแบบระดับพันต้นๆ แต่ว่าเขาสามารถรองรับ wireless charge ได้ แบตเตอรี่เนี่ยคืออึดมาก คือฟังต่อเนื่องได้สูงสุดเนี่ยเจ็ดชั่วโมงนะครับ การคุยโทรศัพท์ ต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ย คุยดีแบบ ไม่แพ้พวก Trueair สอง อะไรอย่างนั้นเลย ถ้าใครที่เน้นเป็นทรง in-ear แล้วคุยโทรศัพท์ด้วยนะ ผมถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์
Soundpeats Q ตัวเนี้ยเท่าที่ผมลองฟังนะเท่าที่ผมหูที่ผมได้ยินนะ มัน V-shape จ๋ามากๆ น่าจะเป็น sound V-shape ที่จ๋าที่สุดในบรรดาทั้ง เจ็ด ตัวนี้แล้วนะครับผมก็คือเสียงเบสของเขาอะช่วง mid bass หรือหัวโน้ตเสียงเบสอะมันจะไม่ได้ออกเป็นลูก แต่ว่ามันจะออกแบบถอยหลังนิดนึง แต่ว่าไอจุดที่มันเสริมขึ้นมาคือเสียง sub bass อะผมว่าเสียง sub bass ของเขาอะช่วง หกสิบ เฮิร์ตซ์ลงไปอะตัวเนี้ยหนักสุดในบรรดาทั้ง เจ็ด ตัวนี้นะ ก็คือถ้าเกิดใครชอบฟังเบสแบบย่านต่ำแบบต่ำจริงๆอะต่ำลึกอะก็คือตัวเนี้ย ให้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 เสียง sub bass ที่แบบจับต้องได้ง่ายกว่า แล้วก็ ช่วงเสียงกลางของเขาอะถอยหลังแบบถอยหลังจัดเลย อยู่ไกลจากผู้ฟังอะแต่บางคนอะชอบเสียงแบบนี้นะ คือแบบมันจะรู้สึกถึงพื้นที่ตรงกลางอะที่แบบว่าฟังแล้วมันรู้สึกแบบโปร่งอะเสียงแหลมของเขา จะออกแบบ จัดจ้าน color มากๆนะครับผม เสียงฉาบแฉพวกฟังเพลงร็อกอะไรเงี้ย เสียง hi-hat เสียงฉาบแฉมันดังฟุ้งฟิ้งเลยอ่ะแบบฟุ้งฟิ้งแบบจัดๆเลยอ่ะ อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็น sound V shape V shape ที่แบบฟังเพลงได้หลายแนวนะ โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้พวกเพลงเมทัลที่ผมเอาไปลองฟังมาเนี่ยคือแบบถ้าเกิดว่าใครแบบไม่ชอบหูฟังที่แบบเสียงนิ่งๆอ่ะจะจะชอบเสียงที่มันแบบมันๆโหดๆ sound รถกระบะอะไรเงี้ย Soundpeats Q ตอบโจทย์มากๆ
Soundpeats Q ผมว่าไปเป็นหูฟังมีก้านที่ก้านสั้นนะครับทำให้กล่องมันดูเล็กลงนะครับแล้วก็ดูเป็นหูฟังมีก้านที่ดูน่าจะพกง่ายก็คืออาจจะเหมาะสำหรับคนที่อยากหาหูฟังมีก้านที่ก้านสั้นๆหน่อย นะครับแล้วก็เน้นฟังแบบเสียงดนตรีเป็นหลักไม่เน้นฟังเสียงนักร้องแล้วก็ไม่ได้เน้นฟังว่าต้องจับผิดชิ้นดนตรีอะไรเงี้ยฟัง ฟังเอาแบบสนุกสนุก นะครับผมว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์อยู่เพราะราคามันแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจับต้องง่ายอยู่
โอเคแล้วตัวต่อไปขอเป็น soundpeats mac แล้วกัน ตัวนี้เพิ่ง เพิ่งมาได้ไม่นาน เรียกว่าแบบตัวใหม่ๆเลยก็ได้ ก็คือดีไซน์มันเป็นหูฟัง in-ear แต่ว่าตัวนี้ก็ใส่สบาย เป็นทรงมีก้าน ใครที่ต้องการใช้คุยโทรศัพท์ด้วย ตัวนี้ก็สามารถคุยโทรศัพท์ได้ ถ้าเป็นพื้นที่ indoor แบบนี้ใช้คุยได้ดีเลย ตัวนี้จุดเด่นคือแบตเตอรี่ที่อึดเหมือนกัน Sonic อึดแล้ว อันนี้ก็อึดรองลงมาเลย อันนี้ได้ เก้า ชั่วโมง การใช้งานจริงบอกแล้วว่าเหลือเหลือเฟือเลย แล้วก็เรื่องต่อมามีกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ใครต้องการแบบออกกำลังกายด้วยเนี่ย ก็ตัวนี้ก็เหมาะ อันนี้ผมชอบตรงที่อะไรรู้ไหม มัน สัมผัสเพิ่มลดเสียงได้ เอ่อบางตัวหูฟังเนี่ยบางตัวจะไม่สามารถทำได้ และแก๊ง Soundpeats รุ่นใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่สามารถทำได้นะครับ
Soundpeats Max นะครับผมโทนเสียงของเขานะครับผมช่วงเสียงเบสของเขา ช่วง upper bass หรือช่วงหัวโน้ตเบสเนี่ยยังออกเป็นลูกเนื้อเสียงเนี่ยมันจะออกไปทางอุ่นๆนะครับผมก็คือแบบไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ใสมากออกไปทาง dark dark หม่นๆนะครับผมเสียง sub bass ออกมามาแน่นดีครับผมเสียงกลางส่วนตัวของผมเนี่ยมันฟังดู dark ไปหน่อยมันดูมืดไปหน่อยรายละเอียดเชิงลึกมันออกไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่เออประมาณ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมเสียงแหลมของเขาจะออกแบบหัวมันมนมนมนนุ่มๆนะครับผมแล้วก็พวกรายละเอียดของเสียงย่านแหลมก็ ขับออกมาได้ครบครันนะครับผมใช้ฟังเพลงที่แบบมีเครื่องดนตรีที่ทับซ้อนกันเยอะๆในช่วงของเสียงแหลมพวกฉาบแฉเครื่องเป่าอะไรเงี้ย Soundpeats Max ก็ถ่ายทอดรายละเอียดของพวก เสียงดนตรีออกมาได้ดีนะครับผมออกครบนะครับผม
ตัวนี้ถือว่าเป็น หูฟังต่ำกว่าพันตัวเดียวของแบรนด์ Soundpeats ซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเท่าที่ผมลองฟังอ่ะโดยส่วนตัวผมไม่ได้ชอบมันเท่าไหร่เสียงมันไม่ค่อยต่อเนื่องกันเท่าไหร่มันมีแบบมีช่องว่างระหว่างย่านเสียงอยู่นะครับมีช่องว่างบางบางช่องที่มันหายไปแล้วก็เรื่องของไมค์ เท่าที่ผมได้ลองใช้ตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าคืออยู่ดีแต่ว่าลงมาหน่อยแต่ถ้าเทียบกับราคาผมถือว่าคุ้ม นะครับเพราะว่าได้เสียงขนาดนี้แล้วก็ไมค์ขนาดนี้ราคาที่ไม่ถึงพันมันอยู่ที่หกเก้าเก้าเอง
อ่าแล้วต่อไปนะครับเป็น Two Capsule สอง ในเรื่องดีไซน์ของ Two Capsule สองอ่ะผมว่ามันก็ทันสมัยนะเออใครที่ชอบดีไซน์แบบเรียบๆสีดำด้านๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตอบโจทย์ การสวมใส่กระชับใส่สบาย แล้วสเปคที่เด่นๆของ Two Capsule สอง ที่ผมชอบก็คือระบบ Auto Play Auto Pause ของหูฟัง ก็คือเวลาแบบเราใส่หูฟังอยู่เนี่ยเพลงมันก็จะเล่นให้ใช่ไหมเวลาเราถอดเพลงก็หยุด ตัวนี้จะเด่นในเรื่องนี้มากที่สุด ที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือไมโครโฟน ตัวนี้มีข้างละสองตัว พร้อมระบบแบบตัดเสียงรบกวนภายนอกด้วย ก็ช่วยให้การคุยโทรศัพท์เนี่ยคมชัดมากยิ่งขึ้น ก็เท่าที่ลองใช้งานจริงเนี่ย ถ้าพื้นที่แบบนี้ใช้งานสบายๆเลย แต่ถ้าเป็นข้างถนนใหญ่ที่รถเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ต้องตะโกนนิดนึง
ไอ้ Soundpeats Two Capsule สองเนี่ยตัวเนี้ยเสียงมันจะคล้ายๆกับไอ้ Soundpeats trueair สอง แต่ว่ามันด้วยด้วยทรงของมันเนี่ยมันจะเป็น in ear มันจะทำให้ซีลกันเสียงได้ดีกว่านะครับผมก็คือเมื่อซีลกันเสียงได้ดีกว่าเราใส่เงียบกว่าเราจะได้ยินเสียงย่านต่ำเนี่ยชัดขึ้นเราจะได้ยินเสียงเบสที่มันพุ่งหน้าออกมามากขึ้นนะครับผมแล้วก็ช่วงเสียงกลางของเสียงแหลมอะรายละเอียดของเสียงร้องกับเสียงกีตาร์มันยังออกชัดแบบพอจับต้องได้อยู่แบบออกระดับกลางๆนะนะครับผมแล้วก็เสียงแหลมของเขามันจะออกแบบคมขึ้นขอบใสนะครับผมอาจจะมีความจัดจ้านนิดนึงนะครับผมก็คือแบบฟังแล้ว ฟุ้งฟริ้งอ่ะก็คือแบบมีแบบหางแบบมีติดประกายนิดหน่อยนะครับผม ส่วนเวทีเสียงอ่ะจะออกกว้างนะครับผมลึกปานกลางนะครับผมก็คือแบบฟังแล้วรู้สึกว่าโปร่งนะครับผมแต่ว่าลึกระดับพอดีอาจจะไม่ลึกเท่า Soundpeats Sonic นะครับผมแต่ว่าตัวนี้มันจะแบบเวทีเสียงมันจะกว้างออกข้างมากกว่าอะไรประมาณนี้ครับผม
ก็คือภาพรวมของ True Capsule สอง ตัวนี้นะครับ มันเป็นหูฟังทรง In-Ear ที่มีก้าน แล้วก็ก้านหนามาก ผมชอบหูฟังมีก้านนะ แต่ไม่ชอบก้านหนาอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเราผมใส่เนี่ย มันเนี่ยเห็นไหมตรงระหว่างหูผมสองไอ้สองอันเนี้ย กับก้านเนี้ย มันเหมือนกับมันไปขยายก้านไอ้ตรงใบหูผมอะแล้วมันเจ็บใส่นานไม่ได้สำหรับผมนะ แต่ถ้าเกิดบอกว่าคุณภาพเสียงเป็นไงดีกว่าเจ้าตัว Soundpeats Q soundpeats Max แน่นอน เพราะราคามันสูงกว่าด้วยนะครับ คุณภาพแบตเตอรี่อะไรเงี้ยก็ต้องดีกว่า แล้วก็ในเรื่องของไมค์ก็ดีกว่า Soundpeats Q กับ soundpeats Max นะครับ ก็ผมพูดอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครอยากซื้อ Sound ใครเล็ง Soundpeats Q เอาไว้อะ อัพอีกร้อยหนึ่งอะเราซื้อ Sound Soundpeats True Control เอ้ย True Capsule สอง ตัวนี้จะดีกว่า นะครับ ถ้า รับกับหน้าตาของกล่องกับเจ้าตัวหูฟังมันได้
Soundpeats ที สอง ก่อนแล้วกัน ตัวนี้สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยผมถือว่าไอ้พวกตัวที่ผ่านๆมาว่ารูปลักษณ์ภายนอกดูดีแล้วนะ อันนี้ดูดียิ่งขึ้นไปอีก texture การจับหูฟังภายนอกเนี่ยผมถือว่าแบบ มันมันยกระดับเกินหูฟัง budget ไปแล้วอะพวกรูปทรงดีไซน์ภายนอกเนี่ยผมถือว่า มันเป็น texture แบบคล้ายๆเหมือนพวกอลูมิเนียมนะแต่ว่ามันไม่ใช่นะ การสวมใส่เป็น in-ear ที่สวมใส่สบาย การซีลเสียงเนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับ แล้วก็จุดเด่นเลยในหูฟังระดับแบบราคาเท่านี้เขายัด เทคโนโลยีอย่างการตัดเสียงรบกวนรอบข้าง Active Noise Cancelling มาให้ด้วย ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่คุ้มค่า เพราะว่าราคามันไม่เกิน สองพัน บาท แล้วได้การตัดเสียงรบกวนด้วย นอกจากการตัดเสียงรบกวนรอบข้างเนี่ยยังมีระบบที่ สามารถดูดเสียงรอบข้างเข้ามาด้วย
ตัวเนี้ยถ้าในถ้าถ้าในบรรดา Soundpeats Generation ล่าสุดนะครับผม ถ้าเกิดว่าถามผมว่าชอบเสียงตัวไหนมากสุด ผมจะตอบว่า Soundpeats ที สอง นะครับผม โทนเสียงของตัวเนี้ยแนวแนวธรรมชาตินะครับผมออกกลางๆนะครับผมเบสเนี่ยมาแบบพอดีพอดีไม่ได้แบบตูมตามเหมือน Soundpeats Sonic มากนะครับผมแต่ว่าพวกช่วง upper bass หรือว่าช่วงหัวโน้ตของเสียงเบสเนี่ยของเขาเนี่ยจะมีความแบบชัดเจนแล้วก็แบบมีมีความเป็นธรรมชาติ ช่วงเสียงกลางกับเสียงแหลมเนี่ยผมว่านะเป็นหูฟัง True Wireless ที่แบบให้เสียงกลางเสียงแหลมที่แบบโดนใจผมมากๆเลย เสียงกลางของเขาอ่ะมันไม่ได้ boost ขึ้นมาแบบเยอะไปนะครับผมมันดูมันฟังดูพอดีมากๆ จูนมาพอดีมากๆ ฟังกำลังแบบได้รายละเอียดของเสียง snare กลอง เสียงกีตาร์ที่แบบติดเอฟเฟกต์เสียงแตกเงี้ยก็แบบถ่ายทอดรายละเอียดออกมาได้แบบคมชัดชัดเจนมากๆ เสียงแหลมตัวเนี้ย มันจะออกคมใสแบบกลางๆนะครับผมยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่ จะมีความคมใสแบบในระดับกลางๆนะครับผมค่อนข้างที่จะให้โทนเสียงโดยรวมที่แบบ smooth นะครับผมฟังดีฟังดีมากๆ โดยเฉพาะน่าจะน่าจะน่าจะโดนใจคนที่แบบชอบเอ่อชอบฟังเพลงแบบเสพเสียงเสพรายละเอียดของเสียงดนตรีอะไรเงี้ยไม่ได้ชอบเบสที่แบบตูมตามมาก ผมว่า Soundpeats ที สอง อ่ะ เด็ดมากๆครับผมแซ่บแน่นอน
ตัวนี้จะสังเกตเลยครับว่ามันจะหนาๆกว่าชาวบ้านหน่อยจะมันหนาๆกว่าตัวอื่นนะครับ เพราะว่ามันมี เอ เอ็น ซี แต่เท่าที่ผมลอง เอ เอ็น ซี ของเจ้าตัว Soundpeats ที สอง เนี่ยต้องบอกเลยว่า ยังไม่ถึงขั้นวาร์ปหายแบบใส่ปุ๊บเปิด เอ เอ็น ซี ปั๊บแล้วแบบย้ายไปอีกโลกหนึ่งขนาดนั้นนะครับ ก็คือรู้สึกว่ามี เอ เอ็น ซี อย่างเช่นพวกเสียงลมแอร์อย่างเงี้ย ส่วนเรื่องของ คุณภาพเสียงของเจ้าตัว Soundpeats ที สอง เนี่ยมันไม่ค่อย color เท่าไหร่เวลาฟังแล้วผมว่าฟังแบบเรื่อยๆผมว่าโอเค นะครับ แต่ถ้าเกิดฟังหาแบบ เอาสนุกเอาความมันของเสียงเพลงอ่ะผมว่า อ่า ที สอง อาจยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ นะครับ Sonic กับ h1 จะตอบโจทย์มากกว่า
Soundpeats h1 ครับ มาดูที่ ภายนอกก่อน มันมีวัสดุและดีไซน์ที่แบบแข็งแรง แข็งแรงแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่ามันมันคุ้มคุ้มค่า ดีไซน์ภายนอกเนี่ยมันมาเป็นโทนแบบ สีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน titanium black หรืออะไรเงี้ยสีเทาอ่ะที่แบบมันเสริมให้มีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็รูปทรงหูฟังเนี่ยตัวนี้จะเป็นเหมือนแบบ ให้อารมณ์ที่มีความเหมือนเป็น in-ear monitor ที่แบบเป็นทรงแบบ ergonomic เมื่อกี้เท่าที่ลองสวมใส่เนี่ย การสวมใส่เนี่ย seal เสียงรอบข้างได้ดีมาก ให้ความสบายได้ดีด้วย แล้วก็ต่อไปครับ ตัวนี้ไฮไลท์ของเขาคือมันสามารถรองรับ aptX Adaptive ได้ด้วย แบตเตอรี่ของตัวหูฟัง h1 เนี่ยสามารถฟังได้สูงสุด เจ็ด ชั่วโมง สเปคภายในของเจ้าหูฟังตัวนี้เขาให้ driver มา สอง ตัว ใช้เป็น balanced armature ผสมกับ Dynamic Driver นะครับ ช่วยให้เสียงแต่ละย่านเนี่ยมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ และตัวนี้ยังมี game mode ช่วยลด latency ของการเล่นเกมให้มัน delay น้อยอะครับ ประมาณนั้น
ตัวเนี้ย community คนเล่นหูฟังส่วนใหญ่เขาชมรุ่นนี้มากๆ เห็นเขาเล่ามานะว่าเป็นหูฟัง True Wireless ระดับ budget ที่ให้เสียงแบบชน สี่ห้าพัน แบบได้แบบจังๆเลยอ่ะ อันเนี้ยคือแบบต้อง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 บอกก่อนนะว่าผมเพิ่งได้เล่นเมื่อ สองสาม ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผมแต่ว่าเท่าที่ผมได้ลองฟังกับเพลงหลายๆแนวแล้วอะเสียง ช่วงหัวโน้ตเบสหรือว่า upper bass นะครับผมออกแนวเดียวกับ Soundpeats Sonic เลยก็คือแบบออกออกมีแบบมีมวลกลมๆ ใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็ sub sub bass ของเขาก็จะออกแบบค่อนข้างหนาแล้วก็กดได้ลึกนะครับผมแล้วก็เสียงกลางกับเสียงแหลมของเขาอ่ะจะฟังดูมีเนื้อมีหนังมากกว่าเจ้า Soundpeats Sonic นิดนึงนะครับผมแล้วก็ที่ผมจับได้ก็คือช่วงของมิติเสียงของเขาอ่ะจะมีความที่จะแบบออกข้างมากมากกว่า Soundpeats Sonic ที่ ดูโฟกัสตรงกลางมากกว่า แต่ว่า Soundpeats Sonic อ่ะเรื่องความลึกอ่ะมิติตอนลึกอ่ะของ Sonic อาจจะลึกกว่านะครับผมแต่ตัวเนี้ยเวทีเสียงจะกว้างกว่า ไม่รู้ว่าอะไรไม่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนผมป่ะนะแต่ว่าเท่าที่ผมฟังเทียบเทียบดูแล้วเนี่ยน่าจะได้ประมาณนี้นะครับผมก็คือเวทีตัวนี้จะออกแบบแนวในแนวยาวมันจะดูกว้างกว่า ส่วน Sonic มันจะออกแบบแคบกว่านิดนึง แต่ว่าฟังลึกกว่าครับผมก็อยู่ที่ว่าใครชอบอะไรนะครับผม
ตัวที่เรียกว่ากระแสแรงมากนะครับ อยู่ในพวกแบบ crowdfunding ในราคาที่แบบ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โอ้โห ได้ Qualcomm สามศูนย์สี่ศูนย์ ได้ Driver Knowledge ด้วยนะครับ แล้วก็มีสอง Driver ด้วยกันนะครับ มี Dynamic ตัวหนึ่ง แล้วก็เจ้าตัว Balance Armature เนี่ยของ Knowledge ตัวหนึ่ง แต่พอได้ลองฟังจริงแล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าเสียงมันเข้าใกล้เจ้าตัว Soundpeats Sonic Soundpeats h one เนี่ยมันได้เรื่องของ Knowledge เข้ามาช่วยนะครับ เพราะงั้นย่านเสียงตัวกลางกับตัวแหลมเนี่ยมันจะมีเนื้อหนังที่จับต้องได้มากกว่า แต่ถ้าเกิด ฟังแล้วหาเพลงที่แบบจับผิดจริงๆอ่ะ พวกเพลงคลาสสิกอะไรเงี้ยที่แบบดูพวก ensemble ของมันแล้วแบบเฮ้ยวงมันล้อมขนาดไหนอะไรเงี้ย ผมว่า h one เนี่ยจะแบบรู้เลยว่าเฮ้ย h one จะมีความเนียน มีความแบบ ต่อเนื่องของเสียงมากกว่าเจ้าตัว Soundpeats Sonic ส่วนเรื่องอื่นๆในเรื่องของเจ้า ฟีเจอร์ของตัวนี้นะครับเรื่องไมค์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เรื่องของอื่นๆก็คือแบบเห็นบอกมี game mode เท่าที่ผมลอง test ดู game mode ก็ถือว่าไม่ delay แต่แต่เดี๋ยวต้องไปลอง test อีกทีหนึ่งว่าถ้าเกิดจับวินาทีแล้วเนี่ยมันมี delay ขนาดไหน สุดท้ายนะครับ ใครที่สนใจหูฟัง True Wireless ของแบรนด์ Soundpeats นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่ สอง ห้า ดีกรี ดอท คอม รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ